สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยขับรถ จะไปเที่ยวที่ ภูกระแต ว่าจะไปเล่นน้ำพอดีข้ามขับรถเข้ามาจะไม่ถึงภูกระแตเลยเจอสะพานสะดุดหูสะดุดตาเราก็เลยแวะมาดูก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ ตรงเนี้ย เขาเรียกว่า สะพานวัฒนธรรม ถามคนเฒ่าคนแก่ว่ากำลัง ก่อสร้างจะข้ามไปเกาะภูกระแต เพื่อ หน้าฝนจะได้ข้าม ไปทำบุญ เพราะว่าตรงนี้น้ำมันจะท่วมนะครับ ข้ามไปทำบุญตรงที่เกาะภูกระแตเพราะว่ามีพระใหญ่อยู่ที่นู่นนะครับ เข้ามาดูก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูสะพานก่อนเขากำลังก่อสร้างคนเฒ่าคนแก่กำลังก่อสร้าง โอ้โห ดูสะพานดูสะพาน ดูสะพาน โอ้โหสะพานไม้ไผ่ นะครับไว้สำหรับข้าม น้ำหน้าฝนนะ เป็นไม้ไผ่ฟากไม้ไผ่ คนเฒ่าคนแก่เขาทำกัน มาดูท่านผู้ชม โอ้โหสะพานสายวัฒนธรรม โอ้สุดลูกหูลูกตาความยาวประมาณ1 กิโลนะครับ จนไปถึงเกาะ หน้าฝนนี้มันจะท่วมเขาก็ต้องสร้างสะพานไว้ก่อนเผื่อหน้าฝนจะได้เดินข้ามไปได้ ตรงนี้มันจะ น้ำมันจะท่วมเลยนะเวลาหน้าฝน ตอนหน้าแล้งนี้รถข้ามได้แต่หน้าฝนนี่ข้ามไม่ได้เลยต้องอาศัย สะพานไม้ เพื่อ ไปปฏิบัติธรรมหรือว่าทำบุญที่ เกาะภูกระแตนะครับตรงนี้เป็นเกาะนะ ภูกระแตนี่เป็นที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่ออยู่เป็นที่เล่นน้ำนะครับ คนเฒ่าคนแก่ก็ยังเขาเรียกว่ากำลังสร้างสะพาน วัฒนธรรม เพื่อไปวัดภูกระแตนะครับ ที่พักสงฆ์ฝั่งโน้นที่มันมีพระใหญ่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ เป็นวัดร้างนะเป็นวัดร้างนะตอนนี้กำลังคนเฒ่าคนแก่เพราะว่ามันข้ามไปลำบากหน้าฝน พระก็ไม่ค่อยมาอยู่เพราะว่าหน้าฝนข้ามไปมาลำบาก ก็เลยไม่มีพระจำวัดอยู่นะครับยังเป็นวัดร้างอยู่ เดี๋ยวเขาขึ้นไปดูข้างบนนะครับเนี่ยสะพาน โอ้ ขึ้นมาแล้วเป็นไง เป็นไม้ไผ่นะครับ เป็นสะพาน วัฒนธรรม คนเฒ่าคนแก่รวมตัวกันสร้างเพื่อ จะได้ข้ามไป ที่เกาะภูกระแตนะครับ ไปปฏิบัติธรรม ที่พระใหญ่นะครับเกาะภูกระแต แสดงว่า น้ำเวลาท่วมก็ขึ้นสูงอยู่นะ เขื่อนสิรินธรนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเขื่อนสิรินธร ดูความยาวนะครับกำลังเริ่มตั้งเสา ต่อไปก็จะ ประชาชนเดิน ข้ามไปทำบุญที่เกาะสะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะครับเพราะมีสะพานแล้ว เดินได้แต่คนนะครับรถไม่สามารถเดินสัญจรไปมาได้นะ เดินได้แต่คน เพราะว่า เป็นฟากไม้ไผ่ คนเฒ่าคนแก่ก็จะสร้างกัน ก็เรียกว่าเอาบุญ พอดีมาถึงพ่อใหญ่โอ้ พ่อใหญ่เดี๋ยวให้สัมผัสได้จังหน่อย สัมผัสเนี่ย
ครับครับ
สวัสดีครับพ่ออยู่บ้านไหนเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณดุมสวัสดีครับ
น้องประดิษฐ์บ่
ครับ
อยู่ไปกันแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าสะพานยังเนี่ย
สะพานเพิ่นว่าสะพานสายวัฒนธรรม มีวัดใหญ่อยู่ในภูกระแตครับมีพระใหญ่อยู่ในภูกระแต
อ๋อ
เพิ่นเฮ็ดสะพานข้ามไปทำบุญ
เพื่อไปทำบุญหน้าฝน
พวก ครับหน้าฝน
เพราะว่าหน้าฝนตรงนี้นะมันท่วมอยู่แล้ว
ท่วมแล้วครับคนไปบ่ได้มีตั้งแต่ใส่ทางเรือ
อ๋อ
มีแต่ใส่ทางเรือจังค่อยไปได้พอดีน้ำขาดเพิ่นจะเฮ็ดสะพานไปทำบุญมีพระใหญ่อยู่ในพุ่นครับมีพระหลายองค์ครับ
อ๋อ
พวกแสวงบุญเพิ่นก็ ค่อนข้างว่าอยากมาทำบุญ
ข้างในเป็นวัดห่างนี่เนาะ
ครับ
เป็นวัดล่างบานี้ เพราะว่าน้ำท่วมข้ามไปบิณฑบาตมาลำบากพระก็เลยบ่ค่อยแกน
ลำบาก ครับบ่เลยบ่แก่น
พระเลยบ่แกน
บางก็เลยเฮ็ดเพิ่นเลยเฮ็ดสะพานไปเพื่อไปพวกแสวงบุญนะครับพวกแสวงบุญ
สั่งกันมาเฮ็ดกันมาจังมือแล้วนี่
นี่สร้างมา หลายมื้อแล้วครับ
บ่
หลายมื้อแล้วล่ะ
ความยาวเนี่ยรวมกิโลเนาะ
ครับรวมกิโลละความยาว จะเป็นผลสำเร็จส่ำไหนล่ะว่าเพิ่นว่าอยากทำบุญทำศีล เพิ่นสิไปทำบุญพวกสายวัฒนพวกสายบุญเพิ่นอยากไป
หน้าฝน
นมัสการวัดหน้าฝนหน้าฝน
หน้าฝน ให้ข้ามไปได้
ครับ
ก็เลยร่วมตัวกันพ่อใหญ่แม่ใหญ่พากันร่วมตัวกันมาเฮ็ดสะพาน
ครับผม
เพื่อข้ามไปทำบุญกัน
ครับผมครับ
ที่วัด ข้างในที่พักสงฆ์ข้างใน
ข้างใน ครับผม
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อสาธุสายบุญ
ครับผม
ร่วมกัน น่าจะหลายมืออยู่เนาะกว่าสิแล้วอยู่เนาะ
หลายครับหลาย หลายกว่าสิแล้วปีนี้จักสิแล้วหรือบ่แล้วปีนี้
โอ้ ตรงนี้ เป็นบ้านภูกระแตบ่คือ
บ้านเขต
เขต
หมู่11
หมู่11บ้านตำบลนี่เกาะ
ตำบลโนนกลาง
ตำบลโนนกลาง
ครับ
แล้วก็พื้นที่ภูกระแต
ภูกระแต
ครับผมแล้วก็
ของเขตไฟฟ้าเพิ่นละ
เขตไฟฟ้าเพิ่นแต่ว่าด้านบดีดูบ้านพี่น้องที่แถวนี้เพิ่นก็มารวมกัน
มารวมกันน่าจะรวยผุนกันมา
โอ้ นี่หอดน่าจะรวยเพิ่นสายบุญเนาะเพิ่นอยากมาซอย
ครับ เพิ่นสิ มาซอยหนีอีกอยู่ดิ
โอ
เพิ่น้มาแล้วเทื่อนึงว่าสิเพิ่นยังบอกให้ครับว่าเพิ่นสิมาอีกเพิ่นว่า
อยากมาซอยถนนสายวัฒนธรรมเพื่อข้ามไปเกาะภูกระแต
ครับผม
ไปทำบุญกัน
ครับผม
โอ้ขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับผม
โอ้ ดีใจหลายดีใจหลายเห็นผู้เฒ่า โอ้นี่คุณแม่ก็อยู่นี่คือกันนี่ โอ้เป็นจังไดเดี๋ยวถามแม่ใหญ่ก่อนแม่ใหญ่ เป็นกำลังซอยหยังเนี่ย
เพิ่นกำลังซอยเฮ็ดงานเฮ็ดการนำเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้จักตอกจักตอกเป็นบ่
จ้า
โอ้สาธุเด้อสายบุญให้บุญให้หลาย
จ้า
ถนนสายวัฒนธรรม
จ้า
แม่ชื่อว่าจังได
ชื่อว่าอำนวยเครือสมบูรณ์ค่ะ
ไม่เคยสมบูรณ์คนบ้านภูกระแตบ่หรือบ้านไหน
อยู่บ้านโนนกลางค่ะ
โนนกลางบ่โอ้สาธุเลย
บ้านภูกระแต
โอ้อยู่โซนเดียวกันเบิดเนาะ
จ้าจ้าอยู่โซนเดียว
ตอนมื้อนี้มาร่วมกันจักคนมื้อนี้
มาเรื่อยๆค่ะ
ร่วมใจ มาเรื่อยๆเนาะ10 กว่าอยู่เนาะ
จ้า จ้า
สาธุเด้อครับคุณแม่เด้อ
จ้าสาธุ
โอ้ สายวัฒนธรรม ดูนะครับ เนี่ยคนเฒ่าคนแก่ก็กำลังร่วมมือกัน นี่ถนนสายวัฒนธรรมจริงๆมีแต่รุ่นบุกเบิกสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้พ่อมาแต่ไสเนี่ยบ้านนี้แม่นบ่
มันดูบดีนะครับ
ผม
อุดมบดินทร์
ครับ
อยู่เรียนหมู่หนึ่ง
หมู่เดินหมู่หนึ่ง
ครับ
โอ้โหเขาเรียกว่าสนุนสายวัฒนธรรมบ่
ครับ
มาซ
ครับ
อยกัน
ซอย
เพราะว่าข้างในมีวัด
ครับ
แล้วก็
มันเป็นเขาออกยากว่าย่ามนั้น
เข้าออกยาก หน้าฝนน้ำท่วม
ว่า ถ้าเกิดลมเพิ่นก็ไปบิณฑบาตบ่ได้ สิไปจังหันก็บ่ได้
ก็เลยต้องเฮ็ดสะพาน
เอาให้สะพานใหม่พอได้ใจเที่ยว
พอได้ไปเที่ยว สร้างโมเมนต์สิ่งบุกสร้างเพชรชั่วคราว
บ่อยชั่วข้าว
อ๋อ
การปัญหาคนเพกอะซ่อมแซมเบา
พ่อซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
ผมบอก
ครับผม
พ่อบอก
ครับผม
พ่อเผือครับ
พ่อเผือ อยู่ หมู่
ตำบลโนนกลางกับตำบลโนนกลางนำกันหมู่11 ผม
หมู่เพิ่นน่ะอยู่
หมู่ไม่ใช่จงนี่ละ
อ๋อครับผม
ก็ร่วมกัน
ครับ
ครับผม
หมู่หนึ่ง
มาสร้างน้ำอาจารย์
พ่อซื้อมาจากไหนก่อน
พ่อใหญ่แก้ว
ชื่อว่าพ่อแก้ว
พ่อแก้วนะเพราะว่าถามซื้อไปหยังเพื่อว่าอ๋อพ่อใหญ่กูตัวเนี่ยไปนะครับเบิ่ง
เออแก้ว
แม่น
แม่นแม่นแม่นบ่ได้มาตัวเนาะสายบุญเนาะ
ครับสายบุญ
สาธุน้ำคุณพ่อเด้อ
ครับ
สร้างถนนสายวัฒนธรรมสาธุน้ำครับผมเดี๋ยวผมถ่ายรวมๆเลยเด้อ
ก็ได้ ครับก็ได้บุญนำทุกมื้อได้ว่าจะเลขเล่า
นาอยู่ไสล่ะ
โอ้ผมอยู่พิบูลอยู่บ้านหนองงัว
ออก ยินบ่ ว่าจะมือเลขเล่าออกเลยคู่มือเลยล่ะ
หาวิธีสอน
หา
เบิด
จะ
ไผ
หังเอาบ่เป็น
โอ้ แกคู่เพิ่นบ่
เออ
เดี๋ยว
หมู่บ้านเห็นเบิ่งเอาเลย
ไปกระซิบไปกระซิบ
ไม่ท้าทายยังไงคนหลังมาอะไรคนจะบอกคิวเข้าใจ
โอ้ย
เจ้าคู่เพิ่นอยู่บ้านไหน
คนอยู่บ้านดอยโขงตำบลสังคำเพิ่นมาบ่แม่นวัดเพิ่นดอกเพิ่นพา
ฟังครับเพิ่นมอนวัด
เพิ่นมาเฮ็ดซอย
ญาติโยมไปมาหาสู่กันยากเพื่อว่าความ
เพิ่นมาพาซอย
ให้น้ำบกจำดินเขาย่างได้มันบกจำนึงก็จะผ่านเฮาขาดนะ
โอ
น้ำซ้ำนี่ก็ไป
้
เพิ่นก็จะสร้างสะพานบุญ
ได้นะ เฮ็ดพัฒนาให้ไปง่ายมาง่าย
โอ้สายถนน
พระอาจารย์เพิ่นผู้สนับสนุนนี้ก็อยู่อินเดีย
เป็นซอยเป็นซอย
ซอย
ซอย
โอ้ยสาธุเลย
เพิ่นก็ซอยทุกวันเด็กเล่าออกนะ
โอ้ คืออยู่
วันก็มีแห้ง ทุกเมื่อละสามมื้อกูก็ใครสามมื้ออยู่ละ
แม่นบ่ สาธุเลยสัตว์เนี่ยนี่ห้วยเนี่ยแต่พี่อยากหูฟังแนวนี้
เอามาซอยเด้อ
บอก
ครับ
นาเอ้ย
ผมมาได้ถ่ายร่วมๆเนาะ
ครับครับครับ
ครับบนนี้ถนนสายวัฒนธรรมนะครับ
โอ้อากาศเรื่องสัญญานะ
ถนนสายวัฒนธรรมถนนสายวัฒนธรรม กำลังสร้างสะพาน สายวัฒนธรรมเพื่อไปวัดนะครับเดี๋ยวกันทุกคนนะ ดู ความยิ่งใหญ่ความอลังการ สร้างเพื่อข้ามน้ำได้นะตรงนี้มันน้ำจะท่วมนะ ตรงที่รถผมจอดเนี่ย น้ำจะท่วมมิดเลยนะ โอเค ไม่ธรรมดานะเนี่ยถนนสายวัฒนธรรม ได้แล้วบัดนี้สะพานข้ามไปทำบุญ วัดพระใหญ่ที่เกาะภูกระแต ขอบคุณครับ เสร็จเมื่อไหร่แล้วจะมาถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะเพิ่งเริ่มต้น ต้องใช้เวลาอยู่ เป็นเสาไม้นะครับบริจาคชาวบ้านบริจาคเสาไม้ในน้ำนี่ละ ไม่ใช่น้ำ เพิ่นก็เอามาไว้ ก็เอามาเลี้ยงไว้มันมีหายนะว่าสันก็เลยต้องตั้งก่อนถ้ามาเลี้ยงไว้มันหายก็เลยต้องมาตั้งก่อน เพื่อเดี๋ยวเสามันจะขาด ขอบคุณครับทั้งหมู่บ้านนะครับขอบคุณครับ วัดเกาะแก้วศรีวิไลนะครับนี่แหละที่เขาสร้างสะพาน เมื่อสักครู่เนี่ยข้ามมาที่วัดนี่แหละเพราะว่าน้ำมันท่วมหน้าฝนมันจะท่วมข้ามมาลำบาก คนที่ มาทำบุญที่นี่ก็ลำบากก็เลยต้อง สร้างสะพานวัฒนธรรมเข้ามานะครับ ข้างในจะมีพระใหญ่นะครับ การไปมาลำบากพระบิณฑบาตลำบากน้ำเวลาหน้าฝนน้ำมันท่วมพระสัญจรไปมาลำบากพระก็เลย ไม่มีค่อยมีพระอยู่ตอนนี้เป็นวัดร้างอยู่นะ ตอนนี้ยังเป็นวัดร้างอยู่ มีพระใหญ่มีพระพุทธรูป อยู่ ที่วัดนี้นะครับ ไม่มีพระอยู่นะข้างนี้มีพระใหญ่นะ ทุกคน เดี๋ยวพาเข้ามาดูพระใหญ่ องค์ใหญ่มาก ผมเข้ามาหลายครั้งผมยังไม่เห็นพระใหญ่นะได้ยินท่านอาจารย์ว่ามีพระใหญ่อยู่ข้างใน เราก็เลยเอะใจโอ้มีจริงๆด้วยนี่ เห็นไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวพาดูนะ โอ้มีหน้าเขาถึงจำเป็นต้องสร้างพระ สร้างสะพานข้ามมาสักการะพระ ใหญ่อยู่ตรงนี้มี นะครับ โอ้นี่ไงพระใหญ่ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูนะทุกคนแป๊บหนึ่งดับเครื่องก่อน มาดู สาธุสาธุครับโอ้เนี่ย วัดเกาะแก้วศรีวิไล ที่ท่านอาจารย์สร้างสะพานข้ามมานะครับ เพราะว่าการเดินทางมาสัญจรไปมาลำบาก ท่านอาจารย์อยู่วัดอื่นนะท่านมาสร้างความเจริญให้ เพราะว่าการเดินทางเข้ามาลำบาก เขาก็เลย ชาวบ้านก็เลยต้อง ช่วยกัน สร้างสะพานวัฒนธรรมสะพานไม้ไผ่นะสะฟากไม้ไผ่เข้ามาเพื่อจะได้เดินทางเข้ามาได้ ไม่ลำบาก ยังมีสิ่งปลูกสร้างนะตอนนี้เป็นวัดร้างนะ เป็นวัดร้าง โอ้กลางคืนน่าทำรายการนะครับแบบนี้ องค์ใหญ่มาก ท่านผู้ชม สิ่งก่อสร้างยังค้างคาอยู่นะ ยังทำไม่เสร็จ ลอกยังอยู่เลย ลอกที่สร้างองค์พระยังอยู่ โอ้มีพญาเต่า หัวเป็นหงอนพญานาค ศิลปะ พระพุทธรูป มีฤาษีมีพระโค ไม่มีพระจำพรรษานะครับวัดนี้ วัดเกาะแก้วศรีวิไล อยู่เขต บ้านภูกระแต ตำบลโนนกลางนะครับ อยู่ติดกันกับ เกาะภูกระแตที่เขาไปเล่นน้ำกันนะครับ แต่ก่อนนี่น่าจะรุ่งเรืองอยู่นะ ดูสิ่งปลูกสร้างมีอาคารเป็นหลัง มีกระจกอย่างดี มีโรงครัวมี แทงเขากำลังจะสร้างเป็นแทงน้ำ ประปา เห็นสิ่งปลูกสร้างหลายอย่างนะครับ แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยครูบาอาจารย์น่าจะมี อะไรมีคนศรัทธาอยู่ คนเขาเข้ามา เขาเรียกว่าก่อสร้าง จน จวนจะเสร็จแล้ว แต่ไปด้วยเหตุอะไรไม่มีพระอยู่นะครับ น่าจะย้ายที่ไปอยู่ที่อื่น ประมาณนั้นนะครับ ยังมีไหโบราณนะครับ ไหโบราณ ไหโบราณมีครกโบราณนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนี้ เพราะมันเป็นแท่นนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นพระพุทธรูป ที่เราขับรถเข้ามา ตรงนี้ก็มีพระศิวลี แต่ก่อนน่าจะรุ่งเรืองอยู่นะ ดูสิ่งปลูกสร้าง สร้างพระองค์ใหญ่ขนาดนี้ได้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะ แต่ด้วยเหตุอันใดก็ไม่รู้นะพระคุณเจ้า ก็ไม่มีใครอยู่วัด อาจจะด้วยการเดินทางลำบาก นะครับ ก็เลย ออกบิณฑบาตลำบากโยมเข้ามาหาลำบากหน้าฝน ต้องนั่งเรือ ออกไป สาธุสาธุ ก็ยังมีคลองตั้งอยู่นะครับ พระพุทธรูปก็ยัง ตั้งอยู่อย่างเงี้ย ไม้ไผ่ สาธุสาธุ